นิทานก่อนฝัน เรื่อง สายน้ำและก้อนหิน น้ำเป็นสิ่งที่อ่อนโยนที่สุดในโลก แต่ในการเอาชนะสิ่งที่แข็งแกร่ง ไม่มีอะไรทำได้ดีกว่าน้ำ เล่าจื๊อ ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางขุนเขาทางตอนใต้ของจีนโบราณ มีชายหนุ่มนามว่าหลิวเฉิง ผู้ซึ่งเป็นพ่อค้าที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจของตนเอง ด้วยความมุ่งมั่นและความกระตือรือร้นอันเปี่ยมล้น เขาตั้งใจจะสร้างกิจการการค้าที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ตระกูลการค้าเก่าแก่ในเมือง แต่หลังจากพยายามมาเพียงไม่กี่เดือน หลิวเฉิงกลับพบกับอุปสรรคมากมาย ทั้งการแข่งขันที่รุนแรงจากพ่อค้ารายใหญ่ การกีดกันทางการค้า และความยากลำบากในการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ เขาพยายามแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการต่างๆ ทั้งการทุ่มเงินลงทุน การพยายามต่อสู้แข่งขันอย่างดุเดือด แต่ยิ่งเขาพยายามมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งพบกับความล้มเหลวมากขึ้นเท่านั้น ด้วยความท้อแท้และสิ้นหวัง หลิวเฉิงได้ยินเรื่องราวของปราชญ์ชราผู้หนึ่งที่อาศัยอยู่ริมลำธารในหุบเขาห่างไกล ผู้คนเล่าลือกันว่าท่านมีปัญญาอันล้ำลึก และสามารถให้คำแนะนำที่จะเปลี่ยนชีวิตของผู้คนได้ หลิวเฉิงจึงตัดสินใจเดินทางไกลเพื่อขอคำปรึกษาจากปราชญ์ผู้นี้ เมื่อเดินทางมาถึงหุบเขา หลิวเฉิงพบกระท่อมไม้ไผ่เล็กๆ ตั้งอยู่ริมลำธารที่ไหลคดเคี้ยว ท่ามกลางโขดหินใหญ่น้อย บริเวณนั้นเต็มไปด้วยต้นไผ่และดอกไม้ป่า สร้างความรู้สึกสงบและผ่อนคลาย ชายชราในชุดเรียบง่ายกำลังนั่งอยู่ริมธารน้ำ สายตาจับจ้องไปที่กระแสน้ำที่ไหลผ่านก้อนหินใหญ่
ท่านคือปราชญ์เฉินหรือไม่
หลิวเฉิงถาม พร้อมก้มคำนับอย่างนอบน้อม
เจ้ามาหาข้าด้วยเรื่องอะไรหรือ พ่อหนุ่ม
ชายชรายิ้มและพยักหน้า หลิวเฉิงเล่าเรื่องราวความยากลำบากในการทำธุรกิจของเขาให้ปราชญ์เฉินฟัง ทั้งความพยายามที่จะต่อสู้กับคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่า ความรู้สึกหมดหวังที่ไม่ว่าจะพยายามมากแค่ไหนก็ไม่สามารถเอาชนะอุปสรรคที่ขวางกั้นได้
ข้าพยายามทุกวิถีทางแล้ว แต่ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งพบกับกำแพงที่สูงขึ้นเท่านั้น ข้าไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไป
ปราชญ์เฉินนั่งฟังอย่างตั้งใจโดยไม่ขัดจังหวะ เมื่อหลิวเฉิงเล่าจบ ท่านลุกขึ้นช้าๆ และกล่าวว่า
มากับข้า ข้ามีอะไรให้เจ้าดู
ปราชญ์เฉินพาหลิวเฉิงเดินไปตามริมลำธารจนมาถึงจุดที่มีก้อนหินขนาดใหญ่วางขวางทางน้ำอยู่ หินก้อนนั้นมีขนาดใหญ่และมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ด้านบน ทำให้น้ำต้องไหลอ้อมผ่านไป
ข้าเห็นก้อนหินขนาดใหญ่ขวางทางน้ำอยู่ และน้ำกำลังไหลอ้อมมันไป
หลิวเฉิงมองดูก้อนหินและสายน้ำ
แล้วสายน้ำทำอย่างไรเมื่อเจอก้อนหินนี้
มันไหลอ้อมไป หาทางเลี่ยงอุปสรรค
ใช่ แต่มีอะไรมากกว่านั้น สังเกตให้ดี น้ำไม่ได้พยายามผลักก้อนหินให้พ้นทาง มันไม่ได้หยุดไหลเพื่อรอให้หินหายไป มันไม่ได้โกรธเคืองที่มีสิ่งกีดขวาง แต่มันค่อยๆ ปรับตัว หาทางไหลผ่านไปเรื่อยๆ
ปราชญ์เฉินก้มลงแตะผิวของก้อนหิน นำนิ้วมือลูบไปตามร่องและรอยที่ถูกน้ำกัดเซาะไปตามกาลเวลา
และนี่คือสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุด น้ำไม่ได้ต่อสู้กับหิน แต่ด้วยความอดทนและความสม่ำเสมอ มันค่อยๆ เปลี่ยนแปลงรูปร่างของหิน เจ้าเห็นรอยเว้าและร่องน้ำเหล่านี้ไหม นี่คือผลงานของน้ำที่ไหลผ่านมาหลายร้อยปี ไม่มีหยดน้ำหยดใดที่มีพลังพอจะเปลี่ยนแปลงก้อนหินได้ แต่เมื่อหยดน้ำนับล้านล้านหยดไหลผ่านอย่างต่อเนื่อง พวกมันกลับสร้างร่องทางให้ตัวเองได้
หลิวเฉิงเริ่มคิดตาม เขาสังเกตเห็นว่าบริเวณที่น้ำไหลผ่านบ่อยๆ ก้อนหินจะถูกกัดเซาะจนเรียบและมีร่องน้ำ ในขณะที่ส่วนอื่นๆ ยังคงขรุขระและแข็งกระด้าง
ข้าไม่เคยสังเกตเห็นเรื่องนี้มาก่อนเลย
คนส่วนใหญ่มองเห็นแต่ความแข็งแกร่งของหิน แต่ไม่เคยสังเกตเห็นพลังอันนุ่มนวลของน้ำ เล่าจือเคยกล่าวไว้ว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้อ่อนโยนและยืดหยุ่นเท่าน้ำ แต่ในการเอาชนะสิ่งที่แข็งและเข้มแข็ง ไม่มีสิ่งใดทำได้ดีเท่าน้ำ ความอดทนและความยืดหยุ่นของน้ำทำให้มันสามารถเอาชนะสิ่งที่แข็งแกร่งได้ในที่สุด น้ำไม่มีรูปร่างของตัวเอง มันปรับตัวเข้ากับภาชนะใดก็ตามที่บรรจุมัน มันหาทางไหลไปข้างหน้าเสมอ ไม่ว่าจะพบกับอุปสรรคใดๆ
ปราชญ์เฉินพาหลิวเฉิงเดินต่อไปอีกหน่อย จนถึงจุดที่มีก้อนหินอีกก้อนหนึ่งขวางทางน้ำอยู่ แต่ก้อนนี้มีรูตรงกลางที่น้ำสามารถไหลผ่านได้
ดูนั่นสิ ก้อนหินนี้แข็งแกร่งมาก แต่น้ำได้สร้างทางเดินของตัวเองผ่านมัน ไม่ใช่ด้วยการพยายามทำลายมันทั้งก้อน แต่ค่อยๆ กัดเซาะจุดอ่อนของมันทีละนิด จนกระทั่งเกิดเป็นช่องทางที่สมบูรณ์ การต่อสู้กับคู่แข่งที่แข็งแกร่งและมีอำนาจมากกว่าอย่างตรงไปตรงมา อาจไม่ใช่หนทางที่ดีที่สุดเสมอไป บางครั้งเราต้องเรียนรู้ที่จะเป็นเหมือนน้ำ ยืดหยุ่น ปรับตัว และอดทน
หลิวเฉิงเริ่มเข้าใจบทเรียนที่ปราชญ์เฉินกำลังสอน
แต่การเป็นเหมือนน้ำไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอหรือยอมจำนน น้ำมีพลังมหาศาล แต่มันเลือกใช้พลังนั้นอย่างชาญฉลาด มันไม่ปะทะโดยตรง แต่หาจุดอ่อนและค่อยๆ ทำงานอย่างต่อเนื่อง และในที่สุด แม้แต่ภูเขาก็ยังถูกน้ำเจาะทะลุได้
ปราชญ์เฉินหยิบกิ่งไม้เล็กๆขึ้นมาและโยนลงไปในลำธาร กิ่งไม้ลอยไปตามกระแสน้ำ เมื่อมันไปถึงก้อนหิน แทนที่จะพยายามดันก้อนหิน มันกลับลอยอ้อมไปอย่างง่ายดาย
เห็นไหม กิ่งไม้ไม่ได้พยายามเปลี่ยนเส้นทางของมัน มันปรับตัวเข้ากับเส้นทางที่มีอยู่ เช่นเดียวกับในการทำธุรกิจ บางครั้งเราต้องรู้จักปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ หาช่องทางใหม่ๆ แทนที่จะพยายามฝืนไปในทางที่เต็มไปด้วยการต่อต้าน
หลิวเฉิงนั่งริมลำธารกับปราชญ์เฉิน ครุ่นคิดถึงบทเรียนที่ได้เรียนรู้ในวันนี้
ข้าเข้าใจแล้ว ข้าพยายามต่อสู้กับคู่แข่งโดยตรงเกินไป แทนที่จะหาวิธีใหม่ๆ ข้าพยายามแข่งขันในเกมที่พวกเขากำหนดกฎเอง แทนที่จะสร้างเกมของตัวเอง
หลิวเฉิงกล่าวหลังจากที่นั่งเงียบไปครู่หนึ่ง
ถูกต้องหากเจ้าเป็นเหมือนน้ำ เจ้าจะไม่สูญเสียพลังไปกับการพยายามผลักสิ่งที่ไม่อาจเคลื่อนได้ แต่จะใช้พลังทั้งหมดในการหาทางไปข้างหน้า และสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งที่น้ำสอนเรา คือความสม่ำเสมอและความอดทน น้ำไม่ได้กัดเซาะหินในวันเดียว แต่เป็นผลของการกระทำซ้ำๆ เป็นเวลานานนับปี เช่นเดียวกับความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลของความพยายามอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลานาน
หลิวเฉิงรู้สึกเหมือนความคิดได้รับการเปิดกว้าง เขาเริ่มมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ และวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างไปจากเดิม
ข้าเข้าใจแล้ว แทนที่จะพยายามแข่งขันกับพ่อค้ารายใหญ่โดยตรง ข้าควรหาช่องทางการค้าใหม่ๆ ที่พวกเขายังไม่ได้เข้าไปถึงเช่น การค้ากับหมู่บ้านเล็กที่อยู่ห่างไกล หรือการเสนอบริการที่แตกต่างออกไป และข้าต้องเรียนรู้ที่จะอดทน ไม่คาดหวังความสำเร็จในทันที แต่ค่อยๆ สร้างธุรกิจของข้าอย่างมั่นคง เหมือนที่น้ำค่อยๆ กัดเซาะหิน จนกระทั่งวันหนึ่งข้าจะสามารถสร้างเส้นทางของตัวเองได้
เจ้าเริ่มเข้าใจแล้ว
ปราชญ์เฉินยิ้มด้วยความพึงพอใจ เมื่อถึงเวลาที่หลิวเฉิงต้องเดินทางกลับ ปราชญ์เฉินกล่าวกับเขาว่า
จำไว้ ก้อนหินไม่ได้เป็นศัตรูของสายน้ำ มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของภูมิประเทศที่น้ำต้องไหลผ่าน เช่นเดียวกับในธุรกิจและชีวิต อุปสรรคไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางที่เราต้องเรียนรู้ที่จะไหลผ่านไป เล่าจือกล่าวไว้ว่า ความอ่อนโยนสามารถเอาชนะความแข็งแกร่งได้ ความยืดหยุ่นสามารถเอาชนะความแข็งกระด้างได้ และยังมีอีกประโยคหนึ่งที่ข้าอยากให้เจ้าจดจำ น้ำที่นิ่งสงบไม่ได้หมายความว่าไม่มีพลัง แต่เป็นเพราะมันรู้จะรอคอยเวลาที่เหมาะสม
เมื่อกลับถึงเมือง หลิวเฉิงเริ่มมองธุรกิจของเขาด้วยสายตาที่แตกต่างไป เขาไม่ได้พยายามแข่งขันกับพ่อค้ารายใหญ่โดยตรงอีกต่อไป แต่เริ่มค้นหาช่องทางการค้าใหม่ๆที่ยังไม่มีใครสนใจ เขาเริ่มซื้อสินค้าจากหมู่บ้านห่างไกลที่พ่อค้ารายใหญ่ไม่สนใจและนำมาขายในเมืองด้วยราคาที่เหมาะสม เขาไม่ได้มุ่งหวังผลกำไรมหาศาลในทันที แต่ค่อยๆสร้างความสัมพันธ์กับชาวบ้านและลูกค้า ทีละคน ทีละวัน เหมือนหยดน้ำที่ค่อยๆกัดเซาะก้อนหิน และแล้วเมื่อเวลาผ่านไปหลายปี ธุรกิจของหลิวเฉิงค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง ในขณะที่พ่อค้ารายใหญ่บางรายเริ่มประสบปัญหาจากการแข่งขันที่รุนแรงระหว่างกันเอง หลิวเฉิงกลับมีตลาดของตัวเองที่เขาสร้างขึ้นมาอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เมื่อมีคนถามถึงความสำเร็จของเขา หลิวเฉิงมักจะยิ้มและกล่าวว่า
ข้าเพียงแค่เรียนรู้ที่จะเป็นเหมือนสายน้ำที่ไม่พยายามต่อสู้กับก้อนหิน แต่หาทางไหลผ่านมันไปอย่างอดทนและสม่ำเสมอ
หยดน้ำแต่ละหยดอาจดูเหมือนไม่มีพลัง แต่เมื่อรวมกันและไหลไปในทิศทางเดียวกันอย่างต่อเนื่อง มันสามารถเจาะทะลุแม้แต่ภูเขาที่แข็งแกร่งที่สุด